อ่าโอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pet Simulator 99 นะครับ เกมก็อัปเดตมาประมาณ สอง วันแล้วนะครับ มาช้าแต่ผมก็ยังมานะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาอ่าสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็อาจจะมาช้ากว่าช่องอื่นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมาน่ะ ดีกว่ายังไม่มานะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ฝากร้านของผมด้วย นี่นะครับเป็นหน้าตาร้านของผมนะครับ ก็วิธีการซื้อนะครับ ก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ กดมาที่เติมเงินนะครับ คุณสามารถเติมเงินผ่านซองอั่งเปา หรือจะเป็นธนาคารก็ได้นะครับ ก็ให้กลับมานะครับเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีราคา สิบเก้า point นะครับ สามสิบเก้า point ยี่สิบเก้า point นะสำหรับการสุ่มสัตว์นะโอกาสออกผมว่าก็ค่อนข้างสูงนะร้านของผมนะครับ หรือใครไม่อยากจะไปสุ่มนะครับ บริการนี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การันตีครับ แปดสิบเก้า point เท่านั้นเองนะถ้าไม่เอายักษ์หินกับคอมนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือจะเอาตัวทองนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตัวทองบางตัวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านก็มีนะครับ แล้วแต่ดวงที่คนจะได้นะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่มเพชรนะครับ สิบเก้า บาทนะครับ มี ห้า ล้านถึง ห้าสิบ ล้านเพชรนะ อันนี้ก็จะเป็นรหัส All Star Tower Defense นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับร้านของผมนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ วิธีการใช้งานร้านของผมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวฝากสปอนเซอร์ ยู จี Phone นิดนึงเนาะ ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ยู จี Phone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็ก็จะมีเป็นไข่นะครับ ก็คือไข่ใหม่นะครับ Black Hole Egg นะครับ จริงๆเดี๋ยวผมอยากเปิดมากแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยงบผมไม่ค่อยมีงบหมดแล้วง่ายๆนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมกดนะครับหรืออยากให้ผมเปิด หนึ่งร้อย ฟองนะครับ ยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ใต้คลิปจะมีร้านของผมอย่างที่บอกไปนะครับ ZRG Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ หรืออยากจะเป็นกำลังใจในการสมัคร Membership สามสิบห้า บาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมพอใจแล้วนะครับ ก็น่าจะมีกำลังใจในการหาเงินเพื่อมาสุ่มไข่ให้ทุกคนได้รับชมกัน <laughs> นะครับ โคตรลงทุนในช่องนี้นะครับโอเคผมก็เราตัดไปที่อัปเดตกันดีกว่านะครับ อ่า นี่นะครับ เราตัดมากันในอัปเดตที่ เก้า นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ Weekly Update นะครับ ตอนนี้นะครับเกมเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนตอนอัปเดตหนึ่งแล้วก็คือจะอัปเดตทุกอาทิตย์ ก็คือเราจะมีคอนเทนต์อะไรกันให้เล่นแบบเรื่อยๆ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดี มันจะดีกว่านี้นะครับ ถ้ามันอัปเดตทั้งเดือน ก็คืออาทิตย์ ผ่านไปอีกอาทิตย์ ผ่านไปอีกอาทิตย์ อัปเดตสี่ครั้งหนึ่งเดือน โอ้โห มีอะไรให้ทำเยอะมาก นะครับผมนี่ เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น performance buff นะครับเราสามารถเปิดโหมด potato ได้นะครับพอเปิดเปิด potato ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ อ่า เอ ฟ พี เอส เนี่ยจะสูงขึ้นนะครับแต่ภาพเนี่ยก็จะกากลง กากลงมากเลยครับผมลองไปแล้วกากลงมากแต่โทรศัพท์ลื่นขึ้นเยอะส่วนใครที่ใช้ใน ยู จี Phone นะครับเปิดโหมดนี้สบายเลยชิลเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องแรงๆก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้แล้วยังไงก็ฝาก ยู จี Phone ด้วยละกันนะครับ อืมประมาณนี้นะสำหรับ Potato Mode นะครับแล้วก็ Rebirth เจ็ดนะครับก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละครับว่า Rebirth เจ็ดเนี่ยมันมานะครับก็จะเป็นบวกสามสิบ Ultimate Speed ยี่สิบห้า เอ็กซ์ พี เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยว่านไปนะครับตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยละกัน เนาะอ่านี่ครับก็เป็นสถานที่ใหม่นะครับมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ areas นะครับมาในธีมของอ่า Black Hole แล้วก็ Glitch นะครับผมอืม ก็นี่ครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับมีประมาณนี้ เนาะเอาจริงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเราจะได้ใช้ก็คือตัวสุดท้ายมากกว่าถูกไหม <laughs> ตัวแรกๆก็ไม่ได้ใช้หรอกครับตัวที่มาใหม่แรกๆอ่ะใช้แค่ตัวสุดท้ายตาสุดท้ายเพราะมันตีแรงสุด <laughs> อ่านี่ก็จะเป็นยักษ์ใหม่นะครับก็จะมีเป็นยักษ์แคนการูนะครับเป็นจิงโจ้นะครับสี่ศูนย์สี่ Demon Bubble Dog นะครับแล้วก็คิซึเนะหมาป่านะครับแล้วก็แอ็กโซลอตนะครับประมาณนี้อืมตัวก็เออปธีมนี้ก็เฟี้ยวดีนะอืมตัวมันสวยดีนะครับน่ารักดีนะแล้วก็มีให้เปิดไข่ใหม่ยี่สิบห้าด่านนะครับอย่างที่เราดูกันดีนะถ้าคุณมีเพื่อนที่แบบโหดแล้วเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้สุ่มเลยคุณจะไปสุ่มสุดท้ายอย่างเดียวนะแต่สุดท้ายมันตีแรงอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่า boss chest อันใหม่ให้เราได้ตีกัน ค่าเงินใหม่นะครับมีชื่อว่า Tech Emerald Coin กับ Tech Bar นะครับก็หนึ่งล้าน Tech Platinum เท่ากับหนึ่ง Emerald Coin นะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับแรงเพิ่มนะครับจากยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะก็ยังไม่ได้เพิ่มมาเยอะเท่าไหร่นะยังอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่ นะครับแล้วก็มีจุดอัปเกรดใหม่สามจุดนะครับเป็นอ่าเพิ่มโอกาส drop page แล้วก็ Ultimate เอ็กซ์ พี นะครับผมต่อไปเป็น Shiny Relics นะครับมาใหม่ทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับอันนี้ผมน่าจะไม่ได้สอนหานะครับก็เอาจริงผมคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็แล้วแต่คนนะเออส่วนตัวผมผมก็สุ่มได้ Shiny นะผมเก็บประมาณ แปดสิบเก้าสิบ อันเนี่ยผมก็ไม่ได้เก็บแล้วนะขี้เกียจเนาะอันนี้ก็ใครเป็นสายสุ่มไปเก็บดีกว่านะครับใครสายฟาร์มก็ชิวๆไปนะครับแล้วก็มี reward ใหม่สองที่นะครับอยู่ที่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น vending machine นะครับเป็น bundle สองกับ fruit สองมาให้เราได้ซื้อกันด่านที่หนึ่งร้อยแปดสิบและหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับก็ New Cans Battle มาแล้วนะครับก็ให้เราทำภารกิจ clan เนาะแต้มก็เอาไม่ใช่ภารกิจ clan ครั้งนี้นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น Glitch Gift นะครับถ้าเราสร้างอ่า Glitch Gift กล่องของขวัญ Glitch เนี่ยเราก็จะได้แต้มขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับตัวผมฟาร์มอย่างเดียว <laughs> ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับแทบไม่ได้มาเลยนะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น ของรางวัลจาก clan นะครับ ถ้าคุณชนะข้ามไปเลยครับ เราคงไม่ได้กัน อันนี้ อ่า event glitch นะครับ อันนี้แหละ เราจะเอาลูกแก้วทุกอันเนี่ยมารวมกันนะครับ เพื่อกลายเป็นกล่องนี้ พอได้กล่องนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถเสร็จภารกิจของ clan ก็คือเพิ่มแต้มมา หนึ่ง ดาวนะครับผมก็อีเวนต์นี้มาแค่สอง weeks นะครับ หรือ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ รีบเล่น รีบใช้ รีบทำกำไรนะครับ ก่อนที่มันจะหมด อันนี้ก็จะเป็นอ่า glitch machine นะครับ เครื่องที่ทำเป็นอ่ากล่อง glitch อันนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี point นะครับ เป็นหนึ่ง point ห้า point ยี่สิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วแต่ว่าเราได้สีอะไรนะครับ ก็มีประมาณ ห้า สีนะครับ แล้วก็ความหายากก็แตกต่างกันไปนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คืออ่าตัวในกล่องอันนี้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันใส่ยังไง เป็นหนังสือหรือเปล่า หรือว่ามันใส่ในช่องไหนนี่ผมยังไม่ชัวร์นะครับ อันนี้ขออ่าเว้นไว้ก่อนนะถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์บอกนะครับ ก็อันนี้มี Mastery ใหม่นะครับ เป็นอ่า Mastery Gift นะครับ หรือกล่องของขวัญนั่นเองนะครับ ยิ่งเราเปิดกล่องเปิดของนะ เปิด Charmstone แต้มก็จะขึ้นนะครับ แนะนำให้ทำดีมากอันนี้นะครับ แล้วก็มีอ่า Search Machine มาใหม่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองไปเล่นเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เหมือน Super Chunk Area to Earn เหมือนว่าจะเอา buff ให้สถานที่นั้นเนี่ยได้เงินคูณห้านะครับ อ่านี้เป็นมินิเกมใหม่นะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็น Forever Pack นะครับ Forever Pack เนี่ยเราสามารถมีโอกาสได้ไททานิกแล้ว ตอนแรกเนี่ยมันจะมีเฉพาะ Rich Cat ตัวเล็กใช่ไหม แต่รอบนี้เนี่ยมีโอกาสได้ Titanic Rich Cat โอ้โห ผมคงไม่มีดวงหรอกครับ นะ อย่าเอา Robux ไปเสียเลยดีกว่า เปลืองเหลือเกินนะสำหรับไอ้ Forever Pack อ่ะ อ่า นี่ครับ Black Hole Exclusive Egg นะครับ อย่างที่บอกมาในธีมของไข่ Black Hole นะครับ อยากเปิดมากเลย แต่งบไม่พอนะครับ งบยังน้อยอยู่ เดี๋ยวอีกสัก สองสาม วัน ไม่ก็สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจจะมาเปิดให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Ultimate ใหม่นะครับ เป็น Nightmare Ultimate โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ เออ มองผ่านๆน่ากลัวอยู่ แต่มองดีๆก็เฟี้ยวดีนะครับผม หนังสือใหม่นะครับ ก็จะเป็น อ่า เพิ่มโอกาสได้ใช้ที่เพชร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ mini chest drop สอง better นะครับ ก็คือกล่อง mini chest ที่เกิดตาม map เนี่ย ที่เราใช้พวก chest spell chest mimic หรือว่าใช้ mastery ที่มันเกิดมาเองเนี่ย ของจะ drop ดีขึ้นคูณสองนะครับ โคตรดีเลยอันนี้ ไปหามาใช้กันนะ ของมันโคตรดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่ออัปเดต เก้า ในครั้งนี้นะครับ ก็จริงๆผมมีคลิปเปิดไข่อยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเปิดไข่กัน แล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปนี้นะครับ ไปกันเลย ก็อัปเดตมานะครับ ผมก็ได้ไข่จากหลายๆตัวเนี่ยมา หกสิบสอง ฟองนะครับ แล้วก็ได้ Global Event Gift เนี่ยมา สาม กล่อง เดี๋ยวกะว่าจะเปิดหมดเลยนะครับ ในคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากสามมาเลยทีเดียว สามมาเลย อ่ะ ได้อะไร โอ้โห โอ้โหได้เพชรล้วนๆเลยครับ เพชรล้วนๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้โคตรเกลือ โอ้โคตรเกลือไปสุ่มเซิร์ฟ trade ครับ อ่ามาที่เซิร์ฟ trade แล้ว นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มไข่กัน หกสิบสองฟองนะครับเดี๋ยวสุ่มทีเดียวแปดเลยอ่ะ ได้อะไร เหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะเออเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็สุ่มกันเนาะร้อยห้าสิบกว่าฟองไม่ได้เลยเลย เหมือนเดิมครับก็ไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีเขาเปิดอะไรอยู่อะไม่รู้อ่ะผมผมเปิดอีกแปด อืม ได้เลย โอ้โห โอ้โห ได้ฟอร์จูนมาเล่มหนึ่งเอามาทำพื้อ อ่ะไปต่อไปต่อ ปุ๊บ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  ยังไงดียังไงดี ไททานิกไหมไททานิกไหมหรือยังไงดี หิวสักตัว หมดแล้วเหรอ โอ้โห โคตรเกลือเอาไปขายดีกว่ามั้งเนี่ย มันมีคนได้บ้างไหมเนี่ยไอ้ยักษ์ไอ้ไททานิกตัวเนี้ยฮะ ผมไม่เห็นจะมีใครได้เลยมันมีหรือยังไปดูหน่อยเดียวออกมาเจ็ดตัวเองเหรอ โอ้โหออกมาน้อยมากครับออกมาแค่เจ็ดตัวเหมือนมีนะชายนี่มีแต่ว่าโอกาสออกน่าจะยากครับยังไม่น่าจะยังไม่มีใครได้ผมนี่แหละจะได้คนแรกไป เกลือเหมือนเดิมเลยว่ะ จะเปิดไข่อัปเดตหน่อยแม่งก็มีแต่เกลือ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้อะไรดีๆเลยนี่ฟองละแปดแสนเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่น ส่งแม่งหมดเลยเอาไหนๆก็เกลือแล้ว เกลือรออะไรอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โหได้โบนัสชามาอันหนึ่งเอามาทำพื้อ มันมีจริงเปล่าวะยักษ์เยกเย็กอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยเจ็ดร้อยเองเหรอถูกจังอะ เอ้ยขายราคาผิดป่ะนี่ <laughs> ไฮเอ็กเจ็ดร้อย what อ้าวไม่รู้ละอ่ะใช้เลย โอ้ยกี่ฟองกี่ฟองก็เกลือครับนะครับก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผมเย้